สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมหลวงพ่อพระใส วิทยาลัยเทคนิคหนองคาย ได้มีพิธีลงนามความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู การดำเนินกิจกรรมโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระหว่างสถานศึกษากับภาคีเครือข่าย โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานในพิธี การลงนามในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนประกอบด้วย ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดแห่งชาติ สถานีตำรวจภูธรเมืองหนองคาย สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหนองคาย รวมถึงคณะผู้บริหารสถานศึกษา ครูอาจารย์และนักศึกษา ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติด และอบายมุขในสถานศึกษาอย่างจริงจัง ผ่านการบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อสร้างความเข้มแข็งในการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาอย่างยั่งยืน